เปิดมา2-3 เดือนแล้วไม่มีแขกเข้าสักคน ไอ้ที่เห็นเกะกะเกะกะเจ้าของร้านกินเอง ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่มีแขกนี่กะจะไปจ้างรถเครนมาลองขุดดูว่าร้านเราเนี่ยมันปลูกทับอะไรหรือเปล่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเพื่อนแนะนำให้ไปดูทำเลแล้วแขกเพียบเลยเผารัด ไอ้ร้านมันสกปรกอย่างนี้ใครเขาจะเข้าร้านล่ะ ต้องทำให้สะอาด เฮีย เฮียจะนั่งกันเลยค่ะเฮียเฮียขา หลงมาไงคะเนี่ย เฮียนั่งเลยค่ะ อุ้ย เฮียคะ
มา
ผูกไทยเฮีย ทำงานอะไรคะเนี่ย
ธนาคาร
โอ้ย ผู้จัดการฝ่ายขายฝ่ายสินเชื่อหรือฝ่ายไหนคะ
ยาม มีเหล้ายี่ห้ออะไรบ้าง ร้านเจนี่เงียบเนอะ คาราโอเกะหรือป่าช้าเนี่ย
หนูว่าเฮียทานคนเดียวดีกว่ามั้งคะเฮียอย่าเลยค่ะ
อะไรหรอกนะ
หนูขอเต็มๆเลยค่ะเฮีย เกรงใจเหมือนกันนะเฮียเป็นเจ้าของร้านมากินของแขก
ไม่เป็นไรหรอกแหม คนเราจะไป หวงอะไรกับของกิน อะไรป่ะ โอ้ยอะ
เฮีย มีปัญญาเฮียกินไปเลย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเปิดให้ขวดหนึ่ง2 ขวดหนูจ่ายเอง ถูกใจ
ถึงว่าเปิดเท่าไหร่ก็เจ๊งก็เจ๊งเพราะงี้เอง
ดูทีวีหน่อยไหมเล่า
เดี๋ยว
นะ
เอารีโมทมาเลย
มีแต่รีมือ
ก็บอกว่าไม่มีก็จบแล้ว
เปิดเพลงไหมนะเฮีย
ฮะ
เฮียเพลง
เพลงเหรอ มีเพลงหลายป่ะหลากหลายป่ะ
เยอะแยะเลยเฮียจะฟังเพลงใครล่ะ
ฟังเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องสายล่อฟ้า
อ๋อ หนูมีคาราโอเกะเดี๋ยวเปิดให้ดู
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยนะคะ
ปูแบ็คเฮกับลานาคเมน Stop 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 มันลานนาหรือลานมันวะ ดูที่บ้านลานนาขมินก็สวยกว่านี้
โทรทัศน์หนูคงไม่ค่อยดี
ฟังต่อฟังต่อ
ฉันคนนี้ก็มีสิทธิ์ ทั้งที่รักเธอกว่าทุกคน
มันเหมือนมองมัน
หากคำว่ารัก
Stop stop เฮ้ย เพลงนี้ลานาคามินน่ะร้องคู่กับปูแบ็คเฮด
ใช่จ้ะเนี่ยปู
นี่มันปูหรือแมงสาบ
ปู
เดี๋ยว
เนี่ย
ดูอีกรอบนึง
กอเฮีย
หากคำว่ารักมันร้ายกับเธอมากไป
บอกมาได้ไหม ให้ฉัน
ป๊บ
ไม่ทราบ
ป๊บป๊บ
ส่งใจช้ำๆของเธอมา
ร้านน้าหัว
เมื่อกี้เป็นการแสดงสดเหรอ ดูสิเอาสลานาหัวแตกไปเลย
นางเอกนางเอก เอาผู้หญิงมานั่งคุยไหมเฮีย
เอ๊ะ
คือน้องเขาเนี่ยเมื่อก่อนอยู่บ้านนอกแล้วก็แม่เขาเดือดร้อนเรื่องเงินแม่เขาเอามาฝากค่ะแล้วก็เอาเงินเจ๊ไป
เอาเหรอ
ค่ะเด็กไม่เคยทำงานไหนมาก่อนเลย
เอามาอีกขวดนะเอามาอีกขวดนึง
อ๋อได้ค่ะ เฮเราแป๊บเดี๋ยวเรียกเด็กให้นะ
เออ
อิงอิงอิง สวัสดีเฮียเขาสิลูก สวัสดีสวัสดีใกล้ๆลูกเด็กมันไม่เคย ชื่ออิงจ้ะ
อิงเหรอโอ้ยถ้าไปกับเฮียเนี่ยเปลี่ยนชื่อเลยนะเนี่ย
จ้ะ ดูสิคะเฮียมีพระคุณชื่ออะไรดีคะ
จากอิงจะต้องเปลี่ยนเป็น
เฮียเขาเป็นคนตลกค่ะเฮียฝากน้องด้วยเฮีย
เอ้ย ไม่ต้องจับมันไปหรอก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูเลื้อยกูไปเองแหละ อยากมีบ้านงามๆสักหลังไหม อ้าว
เด็กบ้านนอกเฮียไม่รู้ภาษาไม่อยากเอาอะไรของใคร
ไม่ต้องเกรงใจเฮียนะอยากมีรถขับทักคันไหมลูก เหรอ เก็บเงินซะ เงิน
แม่ดูเฮียไม่เคยสนใจเด็กอยู่เลยนะเฮีย
เฮียมีเมียแล้วไปยุ่งไม่ได้หรอกเสียสถาบันครอบครัว
มีคนนึงหุ่นคนละหุ่นเลยอันนี้คงไม่สเปคเฮียใช่ไหม
ธรรมดามึงก็พูดไม่ชัดมึงมากระซิบทำไมเนี่ยฮะ เอ้ยก่อนอื่นนะโทรศัพท์ไปถามลานาคำมินแล้วเย็บกี่เท่าไหร่วะ
เดี๋ยวโทรบอกให้เฮียเดี๋ยวหนูไปตามเด็กก่อนนะ
เหรอ
อ๋อยอ๋อย
นะฮะชื่ออิ๋วชื่ออ๋อย
อ๋อยจ้าอ๋อย แม่เพิ่งมาฝากจากบ้านนอกเฮียไม่เคย
คนนี้ยาวเนาะ แล้วไม่ต้องมานั่งใกล้เฮียมากเดี๋ยวเมียเฮียมาเจอมันจะไม่ดีนะ
ไม่ใช่น้องเขาลิ้นเหล้าลิ้นเหล้าให้เฮียหน่อย
มันต้องบริการอย่างนี้เอาใจแขกนี้รู้เปล่า
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
คอยดึงแขก
ดึงแขกดึงแขก
ไม่ใช่แขกดึงอะ
ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮีย ต้องคอยดูแล take care แขกแขกแขกนี่คือพระเจ้าเฮีย
อ้าวแขกคือผู้มีพระคุณกับเรา
ถูกต้องค่ะเฮีย
เนี่ยพอลิ้นเหล้าปั๊บก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะกึ๊บกึ๊บ
ดู
เฮียใจดีเนาะ
พูดแบบไม่เมาแบบมีสตินะ กูจะมาร้านมึงครั้งเดียว
ลูกพี่ต้องการอะไร
ถึงเล่ากินดีไหมวะ
ลูกพี่ไม่ต้องเดี๋ยวผมจัดการเองเอาเบียร์เย็นๆสิพี่
เฮ้ย
ลูกพี่ก็รู้อยู่แล้ว ว่าผมรักและเคารพลูกพี่ขนาดไหน ผมนับถือพี่
ไอ้นี่ก็ใจดีนะให้ผีดิบตบหัวไว้เฮ้ย
อย่าเล่นอย่าเล่น นี่ดองหน้าเด้ง100 ศพ ตรุษจีนที่แล้ว123 ศพ
โอ้โหไปยิงให้มา
ฆ่าเป็ดที่ซอยมังกร อย่า
หนูเป็นเจ้าของร้านค่ะเฮีย
เหรอจ๊ะ
เฮียต้องการอะไรคะหนูจัดการให้ที่นี่บริการเหมือนกันเองกันเอง
เหรอ
ค่ะเฮียได้เหล้าสักแบนไหมเฮีย
กูว่ากูนั่งบนมากกว่านะ
อ๋อใช่ค่ะเฮีย
ไอ้เฮียคนนี้มันแต่งตัวแนวไหนกันแน่นะฮะ
เด็กแนวค่ะ อู้ตายมีมารยาทจัง เฮียคะโอ้โหให้เกียรติมาก แหมเฮียนั่งอ่ะสง่าแหลมเปียบเลยจ้ะ
น้องมีเด็กไหม
เด็กอะคะ
อืม
อ๋อมีค่ะโต๊ะนู้นนะเฮีย
เอามาคนนี้
ได้ค่ะเฮียขารอแป๊บนะคะมานี่
อะไรอะไร
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยไปได้ยังไงอ่ะ
ก็พี่ไม่ต้องการเด็กก็ให้หนู
เฮ้ยไปไม่ได้
เด็กไป ทำไมไปไม่ได้ไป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 
ผู้หญิงไปได้แต่เหล้ากลัวไปไม่ได้ เฮ้ย
เมื่อกี้พี่ไม่เอาตอนนี้จะมาเอาได้ไงอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้นั่นนะไอ้นั่นนะเหมือนจะไม่มีพิษนะ ไอ้นั่นน่ะลึกๆแล้วมันคือไอ้เหลือม กัดไม่ตายหรอกแต่อย่าให้มันรัด
ไอ้บ้า ประสาทกูจะกลับเพราะมึงนี่แหละ ถ้าไม่สั่งมึงไม่ต้องทำอะไรเลย
เอามาเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกินเหล้าก่อน
โอ้โห อ้าว มึงจะลิ้นใส่นั่นทำไมนะฮะ
ลิ้นไม่ดูเล่น มีเพลงฟังไหมเนี่ย
เฮ้ยก่อนที่จะเพลงเฮ้ยเด็กผู้หญิงนั่งกับผมก่อนเลยเฮีย
เฮ้ย
อะไรเฮีย
เป็นไงลูกพี่ อย่าไปเถียงเขาสิเฮียก็
เงียบเลยเงียบเลยเห็นไหมเล่า โดนซะมั่ง
อยากจะทะเลาะกับมันทั้งคืนเลยเนี่ย
จอย เอางี้ดีกว่างี้ดีกว่าหนูมีนางแบบเดี๋ยวหนูเปิดVCD ให้ดูนะ
อะไรนะ
VCD
คาราโอเกะเปล่า
DVD คาราโอเกะให้ดู
คาราโอเกะเอา
มัน
เพลงอะไรก็ได้
เปิดคาราบาวให้ดู
เพื่อชีวิตคาราบาว
เฮียคาราบาวค่ะ
อะไรนะ
คาราบาว
คาราบาวเพื่อชีวิต
ขอไม้นะขอไม้เลย
ลองคนละท่อนเฮีย
อ้าว
อะไรนะ
คนละท่อนดีกว่าคนละท่อน
ผมก็ร้องคนละท่อนอย่างนั้นอ่ะ
ให้เขาร้องก่อนเฮียเฮียร้องทีหลังนะเฮียนะ
เฮียร้องก่อนดีกว่าเพราะเฮียเหมาแล้ว
เอาเฮียร้องก่อนนะคนละท่อนนะ
โอเค
เอาคาราบาวเลย
คาราบาวจ้ะ
สวัสดีครับ Stop stop ทำไมพี่แอดแกอ้วนยังวะเฮ้ย
สงสัยเป็นเพราะแกเลิกบุหรี่ได้วะเฮ้ย คนละท่อนนะ
เปิดต่อเฮีย
ได้เลยได้เลยเพลงชื่อเพลงอะไรนะ
ราชา
ราชาเงินพลัน
ราชาเงินผ่อนอ้าวฟัง
ยินดี เป็นนาสวงเพื่อนเอ๋ เราชักชวนต้องช่วยกัน มุ่งมันทำขอบคุณน้องลานนาที่มาช่วยพี่แอดด้วย
ก็ไหนจะร้องคนละท่อนนะฮะ เอางี้ดีกว่า เพลงลูกทุ่งดีกว่าไม่มี music แต่มีนางแบบเดินอย่างเงี้ยสวยๆไม่สนใจเด็กก็ได้
ดีเอาลูกทุ่งมาคนละท่อนนะเว้ย
เมื่ออยู่ริมฝั่งชม แสงลม ทุกยาม เย็น พักใบ เงาไม้เอง Stop stop มันใหญ่แต่ตัวเนาะ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะ
เอาเป็นเพลงลูกทุ่งนี่แหละแต่ว่าจังหวะมันหน่อย
ได้คนละท่อนนะเว้ย
แม่ปูไข่ไก่หลง
เดี๋ยวพี่ขึ้นก่อน
ได้เลยได้เลยมา
เธอคนงามขอปล่อยตามวาสนา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่ไอ้จอมสวมรอย เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้พวกนี้ก็ไม่เลือกเหมือนกันนะเนี่ย เอาเก้าอี้นี่ไปต่อนู้น
เฮ้ยต่อได้ไงเฮีย เฮ้ยต่อไม่ได้เฮีย
อยู่เฉยเลยอยู่เฉยเลยนั่นนั่นไอ้เลื่อยไอ้เลื่อย อะไร อะไรไอ้หืน
ขอคนหนึ่ง
อะไรนะ
ขอคนหนึ่ง
กูเคยพูดกับมึงแบบนี้ต่างบัดมึงเคยมีโอกาสให้กูไหม
ขอคนหนึ่งพี่
เลิกงานแล้วเลิกงานกี่โมงเนี่ย
ก็
ตี 2นะ
ค่ะ
เฮีย
มีใครไปส่งยัง
เฮียขอคนหนึ่งผมกราบเท้าเฮียแล้ว
ล็อกเลย
นี่นะครับนี่นะครับ
ขอตรวจค้นหน่อยนะครับ
พี่สวัสดีครับ
ล็อกเลยนะครับ
สวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดีครับสวัสดี ปลอดภัยไหมครับ
ปลอดภัยนะครับ ตำรวจครับ
ไม่เป็นไรนะเอานี่หม่ำจกมกวะเนี่ยเท่งเถิดเทิงวะเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับผม
เอาโทรเรียกนักข่าวครับโทรเรียกนักข่าวเลยแล้วก็
ทำไมครับ
หนังสือพิมพ์ทุกฉบับเลย
ทำไมครับทำไมจะเรียกมาครับ
ผมจับคุณได้หมดเลยนะครับเนี่ยนี่ตลกดังด้วยนะครับเป็นข่าวเลยนะครับเนี่ย
ว่าเที่ยวโคลาโต้ไม่เกี่ยวอะไรครับ
ไม่มี
ไม่รู้จักกันเลยเนี่ย
เพื่อนคุณกำลังอยู่ในอาการเมายา
ใครเพื่อนผม
ดูลักษณะกำลังเมายา ใช่ไหมครับผมจับได้เลยครับ คุณติดคุกยาวครับฐานพรากผู้เยาว์ครับ
โอ้โห
อะไรพระ
คุณโทษฐานพรากผู้เยาว์ครับ
ใครที่ไหนเล่า
เด็กอายุ 14 ครับ
14แล้วบอก19แล้ว
ยังไม่ถึง 15 คุณรู้ได้ไงเขาอายุ 19
เขาบอกผม
ไปคุยกันที่โรงพักคุณด้วยครับ คุณหม่ำคุณเท่งคุณส้มมาเลยครับ
อะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เดี๋ยวผมจะให้เด็กผู้หญิงมาชี้ตัว
ชี้ตัวบ้าบออะไรผมมาเที่ยวเฉย
ถ้าเด็กชี้ถูกแสดงว่าคุณทำผิดจริงๆครับ
ๆมาเที่ยวเฉยๆก็ผิดได้ไงอ่ะยาเยอะก็ไม่ได้เสพ
ทีละคนครับตอนนี้เด็กอยู่กับผมแล้วนะครับตอนนี้ปลอดภัยนะครับทั้งสองคน
ดูแลประชาชนดีจริง
น้องสองคนไปหาคุณหม่ำคุณเท่งที่บ้าน
ใช่
แล้วก็เข้าไปในบ้าน
ใช่ค่ะ
เข้าไปอยู่ในบ้านเขาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
คือเขาไม่ได้โทรมาหาเราหรอก
ใช่ค่ะ
แต่เราเข้าไปหาเขาเอง
ใช่ค่ะ
แล้วชั่วโมงนั้นเราทำอะไรอยู่อาบน้ำอยู่
ค่ะ
คือไม่มีเสื้อผ้าเลย
แก้ผ้าหมดเลยค่ะ
อยู่ในชุดวันเกิด
ค่ะ
เขาทำอะไรคุณไหม
ไม่ทำ
สังเกตคุณเท่งให้ดีครับคุณผู้ชมน่านมือเริ่มจับแล้วครับไม่เป็นอันฟังแล้วลองจับดูเอ๊ะมันเหล็กนี่นะมีดีดดูด้วยครับ
เดี๋ยว
เป็นเหล็กหมดเลย
เอาเข้าเลย
เฮ้ย ผมไม่ยอมนะครับ
ยังไงคุณโดนจับแล้ว
เข้าเลย
คุณเท่งนั้นรู้แล้วว่ามันเป็นเหล็กจริงยังไงก็ไม่ยอมเข้าครับ
เข้าไปเลย
เฮ้ยเข้าไปตายไงเรา
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เมื่อไม่ยอมต้องใช้น้องๆกำกับเวทีมาช่วยครับ
เจ้าหน้าที่ครับ
คุณเท่งพยายามขัดขืน
เข้าไปเลย
แต่สู้แรงคนไม่ได้ครับถูกดันเข้าไปจำยอมเข้าไปแล้วครับคนหนึ่ง
ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อ้าวคุณโหน่งโดนหางเลขไปด้วยครับตอนนี้ทั้งคุณเท่งและคุณโหน่งได้มาร่วมสนุกกันแน่คืนนี้
ลงไปเลย
อย่าลืมนะครับว่าเหล็กที่เห็นนั้นเป็นเหล็กจริง
เอาหมดเลยเอามาเอามาด้วย
ไม่มี
เอามาด้วยจะดึงคุณหม่ำเข้าไปด้วยครับแม่แต่คุณหม่ำนั้นรู้ทันครับเอาน้องๆสเตจของเราอยู่หมดทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าคุณเท่งกับคุณโหน่งจะเป็นยังไง
มันเป็นเหล็ก
โอ้โหเฮ้ย
อันนี้แค่หยอกกันเล่นครับของจริงเดี๋ยวตามมา
เฮ้ยนี่
อันนี้ก็ยังครับแม่ยังยิ้มกันได้อยู่เดี๋ยวอีกสักแป๊บได้ดูของดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยมาคุมไหมเดี๋ยวมันแหก
คุณเท่งพยายามหาทางออกครับ
เฮ้ยเด็กมือกู
เอาละสิอุ้ยอุ้ยอันนี้ผิดคิวเล็กน้อยครับเป็นของแถมจากแก๊งสามช่าครับไม่มีตอนซ้อมนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเฮ้ยมันแหกเนี่ยเอ้ยอย่าให้ดอกหนีบมือด้วยหนีบมือด้วยรอแป๊บเดียว
เอาละทำให้คุณหม่ำโกรธขอโทษยังไงก็ไม่ได้ผลเดี๋ยวดูคุณหม่ำจะกลับมาพร้อมกับอะไร
ข้างล่างไปอยู่ข้างบนก่อน
สองคนรีบสำรวจทางหนีทีไล่ครับ
เอาละอะไรก็ไม่เอาทั้งนั้น
ทำยังไงดีจะออกจากกรงนี้ได้มาแล้วครับคุณผู้ชม คุณหม่ำกลับมาแล้วกิ้งกือครับที่ทั้งสองทั้งเกลียดทั้งกลัว ยกมือไหว้เขาแล้วอยู่ในที่จำกัดอย่างนี้เอายังไงดีเสร็จละสองคน แม่ท่าทางทั้งคุณเท่งและคุณโหน่งชอบกิ้งกือมากเลยครับ ดูสิครับสนุกกันใหญ่เลยครับคุณผู้ชม อันนี้แค่แสดงว่ากลัวนะครับ ไม่ได้ของจริง อันนี้แสดงล้มครับ แม่ทั้งคุณเท่งและคุณโหน่งแสดงท่ากลัวได้สมบทบาทจริง
วันของมึง อย่าให้ถึงวันของเราบ้าง เจ้าปิงยัดปากเลย
ๆบุญคุณต้องทดแทนความแค้นต้องชำระเรื่องนี้ต้องดูกันยาว
แค้น